สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mix Channel X2 กลับมาอีกแล้วครับกับภาพจอดำแบบนี้คุณผู้ชมนะครับไม่ต้องสงสัยว่าทำภาพดำแบบนี้ต้องอ่านอะไรอย่างแน่นอนครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับธนบัตร 20 บาทมากขึ้นนะครับว่าประวัติของธนบัตร 20 บาทเนี่ยเป็นยังไงมายังไงกันบ้างนะครับเราถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โหมดภาษาอังกฤษ Subscribe โหมดภาษาไทยกดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดที่กระดิ่งทีครับเลือกทั้งหมดครับว่าทั้งหมดนะครับเพื่อเวลาเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ ธนบัตร 20 บาท เป็นธนบัตรหมุนเวียนในสกุลเงินบาท เริ่มออกใช้ในประเทศไทยตั้งแต่พุทธศักราช 2445 ธนบัตร 20 บาท เป็นธนบัตรไทยที่ใช้หมุนเวียนในประเทศไทยในปัจจุบัน มีทั้งแบบที่ 15 แบบที่ 16 แบบที่ 17 รุ่นที่ 1 และแบบที่ 17 รุ่นที่ 2 ที่ใช้หมุนเวียนในปัจจุบัน มูลค่า 20 บาท ความกว้าง 138 เซนติเมตร มิลลิเมตร ขอประทานอภัยครับ ความกว้าง 138 มิลลิเมตร ความสูง 72 มิลลิเมตร องค์ประกอบเพื่อความปลอดภัย ลายน้ำ ลายเส้นนูน ภาพซ้อนทับ ตัวเลขแฝง อักษรเบรล หมึกพิมพ์พิเศษ แถบสี แถบฟอยล์ภาพ 3 มิติ หมึกพิมพ์พิเศษเรืองแสง ช่องใส กลุ่มดาวยูไรอัน วัสดุที่ใช้ พอลิเมอร์ ปีที่พิมพ์ 2445 ถึงปัจจุบัน ด้านหน้า การออกแบบ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารอากาศ วันที่ออกแบบ 2565 ด้านหลัง การออกแบบ พระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และภาพวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และภาพจิตรกรรมจากบทละครอีเหนา วันที่ออกแบบ 2565 การอ่านเนี่ยผมก็จะแบบ งงๆนิดนึงนะครับ แบบที่ 1 ด้านหน้า เป็นธนบัตรที่พิมพ์ด้านหน้าด้านเดียว เริ่มออกใช้ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ แบบที่ 2 ด้านหน้า เป็นธนบัตรที่พิมพ์ด้านหน้าด้านเดียว เริ่มออกใช้ในสมัยรัชกาลที่ 6 แบบที่ 3 ด้านหน้าเป็นธนบัตรที่พิมพ์ด้านหน้าด้านเดียว เริ่มออกใช้ในสมัยรัชกาลที่ 7 อันต่อมานะครับแบบ 3 เหมือนกันนะครับ ด้านหน้าเป็นธนบัตรที่พิมพ์ด้านหน้าด้านเดียว เริ่มออกใช้ในสมัยรัชกาลที่ 8 ต่อมาครับแบบที่ 4 แบบโทมัส ด้านหน้าเป็นธนบัตรที่พิมพ์ด้านหน้าด้านเดียว เริ่มออกใช้ในสมัยรัชกาลที่ 8 ต่อมาครับแบบที่ 4 อีกทีนะครับ แต่เป็นกรมแผนที่นะครับ ด้านหน้าเป็นธนบัตรที่พิมพ์ด้านหน้าด้านเดียว เริ่มออกใช้ในสมัยรัชกาลที่ 8 ต่อมาครับแบบที่ 5 ครับ ด้านหน้า พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล และพระปรางวัดอรุณราชวราราม ด้านหลังพระที่นั่งอนันตสมาคม เริ่มออกใช้ในสมัยรัชกาลที่ 8 แบบที่ 7 นะครับ ไม่มีการออกธนบัตรชนิดราคา 20 บาทสำหรับธนบัตรแบบ 7 มาใช้นะครับ ต่อมาครับแบบที่ 8 ด้านหน้าพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล และพระปรางวัดอรุณราชวราราม ด้านหลังพระที่นั่งอนันตสมาคม เริ่มออกใช้ในสมัยรัชกาลที่ 8 เช่นเคยครับ ต่อมาครับแบบที่ 9 ก็ต้องเปลี่ยนรัชกาลแน่นอนครับ ด้านหน้าครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ยังคงเป็นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดลเช่นเคยนะครับ และพระปรางวัดอรุณราชวราราม ส่วนด้านหลังเนี่ยเหมือนเคยนะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคม เริ่มออกใช้เนี่ยไม่ใช่รัชกาลที่ 8 อย่างแน่นอนครับ เริ่มออกใช้ในสมัยรัชกาลที่ 9 ครับ ต่อมาแบบที่ 10 ไม่มีการออกธนบัตรชนิดราคา 20 บาทสำหรับธนบัตรแบบ 10 มาใช้นะครับ แบบ 11 ด้านหน้าพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูติภา สีตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุย ด้านหน้า ด้านหลังนะครับ เรือพระที่นั่งอนันตนานาคราช ขอทานอภัยนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมที่ผมอ่านไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยคล่องนะครับ เพราะว่าผมไม่เก่งด้านนี้นะครับ เรื่องแบบ อะไรต่างๆนะครับ แบบนี้ เริ่มออกใช้ในวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2514 แบบ 12 แบบที่ 12 ด้านหน้า พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเครื่องแบบจอมทัพ ด้านหลัง พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ สวนสาธารณะทุ่งนาเชย จังหวัดจันทบุรี เริ่มออกใช้ในวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2524 แบบ 13 และแบบ 14 ไม่มีการออกธนบัตรชนิดราคา 20 บาท สำหรับธนบัตรแบบ 13 และแบบ 14 เรามาถึงแบบ 15 กันแล้วนะครับ ตามปกคลิปเลยนะครับ ด้านหน้าพระบรมฉายา สาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเครื่องแบบจอมทัพ ด้านหลัง พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล ภาพสะพานพระราม 8 และภาพการเสด็จพระราชดำเนิน ประพาสสำเพ็ง พระราชดำรัส ถ้าคนไทยทุกคนถือเป็นตนเป็นเจ้าของชาติบ้านเมือง และต่างปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดีด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และถูกต้องตามทำนองคลองธรรมแล้ว ความทุกข์ยากของบ้านเมืองก็จะผ่านพ้นไปได้ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล ขนาดนี้ครับ 7.20 คูณ 13.80 เซนติเมตรนะครับ รุ่นที่ 1 จ่ายแลกเมื่อวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2546 ครับ ต่อมาแบบ 16 ธนบัตรไทยชนิดราคา 20 บาทแบบ 16 ประกาศออกใช้ณวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 ด้านหน้า พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ทรงเสื้อครุย ด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประทับบนพระแท่นณมังศิลาบาท ภาพการประดิษฐ์อักษรไทย ภาพศิลาจารึกหลักที่ 1 จารึกพ่อขุนรามคำแหง ภาพลายลือไทย ภาพทรงรับเรื่องราวร้องทุกข์ของราษฎร ภาพกระดิ่งและภาพเครื่องสังคโลก ขนาด 7.20 คูณ 13.80 เซนติเมตร รุ่นที่ 2 จ่ายแลกเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2556 ต่อมาครับ แบบ 17 คือแบบปัจจุบันที่ทุกท่านเนี่ยจะคุ้นเคยกันอย่างแน่นอนครับที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็คือธนบัตรแบบ 17 ชนิดราคา 50 ไม่ใช่ 50 บาทนะชนิดราคา 20 บาท ด้านหน้าพระสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารอากาศ ด้านหลังพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จ่ายแลกรุ่นที่ 1 เนี่ย 6 เมษายน 2561 ส่วนจ่ายแลกรุ่นที่ 2 เนี่ย เมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับ พุทธศักราช 2565 ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทำธนบัตรแบบ 20 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ 1 ถึงแบบที่ 17 เลยนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ หมวดภาษาไทยนะครับ กดติดตาม หมวดภาษาอังกฤษ Subscriber กดตรงนั้นนะครับ ปุ่มแดงๆนะ ท่านจะเห็นนะ แล้วก็ ยังไงอะ นั่นแหละครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดทั้งหมดเพื่อทุกคนนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่แบบนี้นะครับ แล้วเจอกันในธนบัตรราคา 50 บาทครับ